ครับวันนี้ปู่สงอยู่ที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ เป็นช่วง ยามเย็น เวลาประมาณ 17 นาฬิกาครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะบางตาเพราะเดินทางกลับ ที่พักกันหมดเลยครับ บริเวณฝามือจะเห็นกำแพงวัดพระแก้วจะเห็นพระบรมมหาราชวังอยู่ด้านฝามือ ส่วนทางด้านซ้าย จะเห็นเป็นพระราชวังสรานรม แล้วก็มีพื้นที่สีเขียว เป็นที่พักผ่อน ครับปู่สงกำลังจะเดินทางไป รถไฟใต้ดินที่สถานีสนามชัย ช่วงนี้ถนนโล่งครับรถโดยสารไม่ผ่าน ก็เดินเก็บภาพไปเรื่อยๆครับ ครับด้านซ้ายมือนี้จะเห็นชัดเจน พระราชวังสรานรม เป็นรูปแบบสวยงามตามนีโอคลาสสิก ซึ่งในยุคของรัชกาลที่ 5 ได้ มีรูปแบบของทางยุโรป เป็นสิ่งก่อสร้างไว้ ครับบรรยากาศร่มรื่นยามเย็น มีนักท่องเที่ยวบ้างเล็กน้อย ซึ่งวัดพระแก้วตอนนี้ก็หมดเวลาปิด เข้ารับชมนะครับก็เดินกันรอบๆ เกาะรัตนโกสินทร์ ครับวันนี้เป็นถนนโล่งมากครับ ไม่มีรถโดยสารผ่าน ด้านขวามือเป็น พระบรมมหาราชวัง มองจากด้านนอก เห็นว่าสวยงามอลังการ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ